สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตเล็กน้อยนะครับกับ Cabal นะครับ ก็เป็นในส่วนของ Cabal PC นะ หลายๆคนน่าจะเห็นในแฟนเพจของเพจ Facebook Cabal แล้วนะครับ คลิปนี้เรามาแจ้งข่าวกันให้ทราบนะครับ เป็นอัปเดต จริงๆ เป็นอัปเดตเล็กๆไหมมันก็ไม่ใช่แหละ เป็นอัปเดตค่อนข้างใหญ่ แต่ว่ามันมาแทรกระหว่างระหว่างวันพอดีนะครับ ก็เลยต้องทำคลิปนี้ออกมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ คลิปนี้เป็นข้อมูลนะครับการประกาศรวมเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเวอร์ Virgo แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ Aries นะครับ โดยที่ในคลิปนี้เราจะพูดถึงรายละเอียดนะครับการรวมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ข้อควรระวังแล้วก็วิธีแนะนำนะครับสำหรับการรวมเซิร์ฟเวอร์ว่าควรทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่คอนเทนต์ของเราในคลิปนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์ประเภทนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย และถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ฟังคลิปนี้จบแล้วอยากจะดาวน์โหลดเกมนี้มาด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับอย่างที่บอกครับประกาศนี้เป็นประกาศที่เพิ่งโพสต์ใน Facebook เมื่อคืนนะครับผมเองก็เพิ่งเห็นเหมือนกันคุณเคนเพิ่งส่งมาให้ซึ่งผมเองก็เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยจะทำการรวบรวมไอเทมแล้วก็ทำการโยกย้ายของเข้ามารวมในตัวเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าผู้เล่นที่ผ่านการรวมเซิร์ฟมาหลายครั้งแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจกันนะครับว่าทำไมถึงต้องเอาไอเทมทั้งหมดที่มีเนี่ยไปใส่ในคลังเพื่อความปลอดภัยมันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้เราต้องยัดไอเทมใส่คลังในบางตัวละครเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความชัวร์ยิ่งเฉพาะถ้าเพื่อนๆที่มีตัวละครสองเซิร์ฟเวอร์เนี่ยยิ่งต้องทำเลยก่อนอื่นเลยเรามาดูรายละเอียดนะครับสำหรับการรวมเซิร์ฟเวอร์กันก่อนกำหนดการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเริ่มขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับผมซึ่งเป็นการรวมเซิร์ฟเวอร์ Virgo กับ Aries นะครับเป็นการรวมโดยใช้ base เซิร์ฟเวอร์เป็น Virgo แล้วก็เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ Target เนี่ยเป็น Aries ก็คือหมายความว่าเราจะรวมข้อมูลนะครับของ Aries เนี่ยมาไว้ในตัว Virgo นั่นเองโดยจะใช้ใน base ของ Virgo เป็นหลักนะครับซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่ค่อนข้างเยอะแหละนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับในแต่ละหัวข้อไปเลยนะครับโดยที่ในหัวข้อแรกนะครับในหัวข้อของ character เนี่ยเพื่อนๆสามารถมีตัวละครรวมกันสูงสุดได้เพียงแค่ แปด ตัวละครเท่านั้นนะครับในกรณีที่ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์มีตัวละครรวมกันเกิน แปด ตัวนะครับจะมีการพิจารณาเงื่อนไขก็คือ ลบตัวละครที่มีเลเวลต่ำสุดนะครับหรือลบตัวละครที่มี อี เอ็กซ์ พี ต่ำที่สุดนั่นเอง ในกรณีที่แบบตัวละครมีเลเวลเท่ากัน อี เอ็กซ์ พี เท่ากันนะครับจะลบตัวละครที่สร้างขึ้นทีหลังตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์นะครับถ้าสมมติว่าใครที่แบบมีตัวละครเยอะมากแบบ แปด ตัวทั้งสองเซิร์ฟอย่างเงี้ยแล้วอยากได้ตัวละครไหนแบบจริงๆจังๆก็ชิงลบอีกตัวหนึ่งไปก่อนเลยก็ได้เพราะว่าถ้าสมมติว่าตัวละครไหนแบบมันมีการเกิดสร้างขึ้นทีหลังอย่างเงี้ยตัวละครนั้นต้องถูกลบอยู่แล้วนะครับหมายความว่าถ้าเราไม่ชัวร์เรื่องของระยะเวลาหรือหรือถ้าแบบอยากได้ตัวไหนอยู่เนี่ยก็เก็บตัวนั้นไว้แล้วก็ลบตัวเก่าทิ้งไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่แบบตัวละครรวมกันไม่ถึง แปด ตัวละครอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับแล้วก็ในกรณีที่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Slot Extender เจาะตัวละคร เจ็ดถึงแปด ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้ามันเกินขึ้นมาเนี่ยจะมีการส่งคืนนะครับเป็นไอเทม Slot Extender ให้นะครับในราคา ห้าร้อย เอ็ม นะอันนี้จะเป็น reward ชดเชยให้สำหรับคนที่เจาะเกินไปแล้วนะครับหมายถึงว่าทั้งสองเซิร์ฟเวอร์เจาะเกินไปแล้วแต่สำหรับ ไอ ดี ที่ไม่มีการเปิดใช้งาน Character Slot Extender นะครับผมในช่องที่ เจ็ด ช่องที่ แปดเนี่ยหลังจากรวมเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับตัวละครสูงสุดมีสูงสุดได้เพียงแค่ หก ช่องเท่านั้นในส่วนถัดมานะผมจะเป็นในส่วนของชื่อนะครับจะเป็นในส่วนของชื่อกิลด์แล้วก็ชื่อตัวละคร อันนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อกิลด์หรือว่าชื่อตัวละครได้ฟรีนะครับถ้าในกรณีที่ชื่อของตัวละครสองเซิร์ฟเวอร์ที่มีการโอนย้ายเข้ามาเนี่ยมันซ้ำกันนะครับต้องเป็นตัวละครที่ มาจากเซิร์ฟเวอร์ Aries นะซ้ำกับเซิร์ฟเวอร์ Virgo ของเรานะครับสมมติมีตัวละครจากเซิร์ฟ Aries เนี่ยชื่อเหมือนเรา พอรวมเซิร์ฟปุ๊บเราจะสามารถเปลี่ยนชื่อได้ฟรีนะครับทั้งชื่อกิลด์แล้วก็ชื่อตัวละครเลยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะได้ rename card เข้ามาให้เปลี่ยนนะครับอย่างที่บอกว่าต้องเป็นตัวละครหรือว่ากิลด์ที่มีชื่อซ้ำเท่านั้นด้วยนะครับส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนที่สำคัญมากอันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะครับก็คือคลังเก็บของนะครับอันนี้นะครับทีมงานแนะนำนะครับให้ผู้เล่นนะครับทำการย้ายไอเทมจากคลังเก็บของที่เป็น เอ็น พี ซี Warehouse นะครับที่แบบเป็น Warehouse Keeper เนี่ยมาไว้ในช่องตัวละครก่อนทำการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำนะครับให้ผู้เล่นเอาตัวไอเทมที่อยู่ใน Warehouse ตรงนี้นะครับออกมาใส่ในตัวละครของเราเพื่อป้องกันการสูญหายและป้องกันการผิดพลาด อันนี้จากประสบการณ์ตรงๆนะครับก็ยังไม่เคยไอเทมหายนะจากการที่ใช้ตัวตัวเองเป็นเซิร์ฟเวอร์หลัก แต่ว่าถ้าใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์รองเนี่ยอันเนี้ยควรย้ายนะครับควรย้ายมากๆ สมมติเพื่อนๆเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Aries เนี่ยอันเนี้ยควรเอามาเก็บในตัวหลัก แต่ถ้าใครที่แบบเล่นใน Virgo อยู่แล้วเนี่ยถ้าให้ชัวร์ก็เอามาไว้ในตัวหลักแหละก็มันจะ make sure กว่า แต่ว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยอันนี้ยังไม่เคยหายแต่ทีมงานแนะนำว่าให้เอามาย้ายไว้ในตัวละครก่อนนะครับส่วนไอเทมที่อยู่ในช่อง cash นะครับไม่ต้องกดรับนะ เพราะว่าตัวไอเทมที่อยู่ในหน้า Cash Inventory พวกนี้นะครับมันใช้คลังเดียวกันเชื่อมกันอยู่แล้วนะครับตัว Warehouse เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัว Data ที่ถูกลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเก็บออกมาในตัวละครเพื่อความชัวร์ส่วนถัดมานะผมจะเป็นเงื่อนไขนะครับในการย้ายข้อมูล ในการโอนย้ายข้อมูลนะครับจะพิจารณาตามเงื่อนไขดังนี้นะครับมองหาเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เพื่อนๆเล่นแล้วมีตัวละครเลเวลสูงสุดเป็นหลักนะครับซึ่งอันนี้ไม่น่าเป็นปัญหานะเพราะว่าส่วนมากก็ไม่ Virgo ก็จะเป็น Aries ถูกไหมโดยที่อันเนี้ยจะใช้ค่า base EXP เป็นหลักนะนี่น่าจะไม่ยากเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือตัวละครที่อยู่อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยครับสมมุติเพื่อนๆเล่น Virgo เป็นหลักไอเทมหรือว่าข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Aries เนี่ยจะต้องถูกลบนะครับยกตัวอย่างเช่น Agent Shop Warehouse นะครับหรือว่าคลังเก็บของเมื่อกี้ไอเทมต่างๆนานานะครับรวมถึง buff พรีเมียมบางประเภทด้วยนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆก็คือว่าสมมติเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อนๆเล่นสองเซิร์ฟเซิร์ฟบนกดถั่ว Ultimate เซิร์ฟล่างกดถั่ว Plus นะครับสมมุติเฉยๆนะ buff อันนึงที่มันด้อยกว่านะครับจะต้องถูกลบ ถ้าสมมติกดถั่วคูณ XP หนึ่งพัน เซิร์ฟล่างกดคูณ XP หนึ่งร้อยนะครับคูณ XP หนึ่งร้อยจะต้องถูกลบ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆกดถั่ว Plus สองเซิร์ฟเลยนะครับระยะเวลาจะถูกนับรวมกัน อันนี้ทีมงานแจ้งไว้แบบนี้นะครับแต่ว่าหมายความว่าถ้าสมมติตัวละครนะครับของเราที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Virgo นะครับแล้วเรามีของ Aries ด้วย พอเราโอนย้ายข้อมูลเข้ามาปุ๊บของในคลังเซิร์ฟเวอร์ Aries ทั้งหมดจะต้องถูกลบ แม้ว่าตัวละครนั้นจะย้ายเข้ามา แต่ว่าของในคลังจะถูกลบหายไปนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ควรระวัง ในส่วนของ Platinum Buff นะครับ เราจะดูจากของสองเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ถ้า buff ไหนมีค่าสูงกว่า buff นั้นจะถูกใช้นะครับ ถ้าสองเซิร์ฟเวอร์ buff เท่ากันก็จะขยายเวลาให้นะครับ ส่วนถั่วเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับ ถั่วที่มีค่าสูงกว่าจะถูกโอนนะครับผม ส่วนแต้ม merit นะครับผม อันนี้เนี่ยจะทำการรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ ให้ผู้เล่นอัพแต้มใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ reward ชดเชยเมื่อกี้ที่เราพูดไปในส่วนบัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ยทั้งชื่อกิลด์และชื่อตัวละครเนี่ยจะต้องกดรับภายใน สิบห้า วันนะครับแล้วก็ใช้ได้ภายใน สามสิบ วันเท่านั้นนะครับเช่นเดียวกันกับตั๋วย้ายประเทศนะครับอันนี้กดรับภายใน สิบห้า วัน แล้วก็ระยะเวลาไอเทมเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ วัน ที่เป็น Character Slot Extender เนี่ยก็จะมีราคา ห้าร้อย เอ็ม อันนี้ก็ต้องกดรับภายใน สิบห้า วันเหมือนกันนะเงื่อนไขคร่าวๆประมาณนี้นะครับข้อที่ควรระวังก็คืออย่างที่บอกครับข้อมูล Account ของเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกลบนะครับผู้เล่นจะต้องย้ายไอเทมออกทั้งหมดไปยัง Inventory ของตนนะครับเพื่อทำการเก็บไอเทมให้ปลอดภัย ถ้าของที่อยู่ในคลังนะครับหรือแม้กระทั่งของที่เราขายอยู่ในช็อปแบบเนี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆอยู่เซิร์ฟเวอร์ Virgo อยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่เซิร์ฟเวอร์ Aries แล้วกำลังทำการขายของอยู่หรือแบบพวก Forge Gem อย่างเงี้ยนะครับ มันจะถูกลบทันทีเลยนะครับพวกข้อมูลพวกนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เก็บของไว้ในตัวละครเรานะครับพวกไอเทมสวมใส่หรือว่าพวกของที่อยู่ในฝากขายนำมาเก็บไว้ในคลังตัวละครเราแบบนี้นะครับเมื่อมีการรวมเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไอเทมจะไม่สูญหายนะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์ Virgo อย่างที่บอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักไอเทมในคลังเนี่ยมันจะไม่หายนะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความชัวร์ความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอเทมอะไรที่แบบมีค่ามากๆแล้วมันแบบเรารู้สึกว่าแบบไม่อยากให้หายแน่ๆอะไรเงี้ยแบบเพื่อความปลอดภัยก็นำมาเก็บไว้ในช่องตัวละครของเรานั่นเองนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าพูดไปแล้วงงต้องขออภัยด้วยแต่ว่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ